ส่องกล้อง
ตกเขียวที่ผิดปกติหลายคนอาจจะทราบดีค่ะว่าตกเขียวคืออะไรตกขาวนั่นแหละค่ะทุกคน
ติ ก็คือ แต่เป็นตกขาวที่มีสีเขียว
ซึ่งมันผิดปกติเคสนี้เนี่ยมีกลิ่นแล้วก็มีอาการคันร่วมด้วยค่ะนี้เนี่ยส่งสามอย่างเลยสไลด์แรกนะคะเป็น
ติ เคส สไลด์
wet smear ศรชี้ก็คือเม็ดเลือดขาวเยอะมาก
ที่ลูก พบค่ะ
เพราะว่าออกมาจับสิ่งแปลกปลอม
เขา
นั่นก็คือแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีตามที่วงกลมไว้ค่ะ สไลด์ที่สองนะคะเป็นการตรวจ เค โอ เอชหรือการดูเชื้อราส่องเข้ามาเนี่ยก็เจอเชื้อราอีกทุกคนที่เป็นเส้นๆยาวๆนั่นแหละเกิดจากการเสียสมดุลแบคทีเรียตัวที่ดีค่ะให้เกิดเชื้อราขึ้นสไลด์ที่สามเนี่ยเป็นการย้อมสีแยกตัวเชื้อสังเกตดีๆเนี่ยแบคทีเรียจะมีสองสีสีม่วงเนี่ยส่วนมากเนี่ยเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวที่ดีเชื้อตัวสีแดงเนี่ยเป็นแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีปกติแล้วเนี่ยเราไม่ควรมีนะคะแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีเยอะขึ้นเสียสมดุลในช่องคลอดเชื้อราก็ขึ้นมาเกิดอาการคันขึ้นทำให้ตกขาวของเราผิดปกติไปนั่นเองแบบนี้เนี่ยแนะนำให้ไปตรวจก่อนนะคะวิธีป้องกันเนี่ยทานโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ตัวที่ดีเพิ่มเข้าไปทำมาในรูปแบบฉีกซองแล้วกรอกปากได้เลยรับประทานง่ายมากแถมได้จุลินทรีย์ที่ดีถึงสิบสายพันธุ์นี่แหละค่ะไอที่วงๆไว้เนี่ยก็คือโปรไบโอติกยอมให้ดูเลยนะว่าเขาได้ติดสีม่วงเป็นจุลินทรีย์ตัวที่ดีน้องตัวที่ดีเนี่ยจะเข้าไปปรับสมดุลจุลินทรีย์ในร่างกายของเราให้เกิดไอ้เจ้าตัวแบคทีเรียสีแดงๆหรือตัวที่ไม่ดีนั่นแหละค่ะจากนี้เนี่ยก็มีพรีไบโอติกช่วยเพิ่มความแข็งแรงจุลินทรีย์ตัวที่ดีของเราที่มีอยู่แล้วด้วยจากช่วยระบบนี้เนี่ยเขาก็ช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะคะใครที่เป็นแบบนี้แล้วไม่หายสักทีทานโปรไบโอติกตัวนี้ปรับสมดุลให้ดีขึ้นกันค่ะ
หรือ เมื่อค่ะ ค่ะ ทำ ขึ้น สังค่ะ ค่ะ ส่วน ซึ่ง พอแบค ทำให้ขึ้น เชื้อ เกิด และ ถ้าเจอ ส่วน สามารถ เรา รับ แถบ นี่ อันนี้ เพราะ น้องค่ะ ไม่ นอกจาก ช่วย นอก คะ ลอง เพื่อ